มาเที่ยวพัทยา อย่าลืมนะครับ แวะขึ้นมาบนเขาพระตำหนักครับ หรือบนเขาสทรชมทิวทัศน์สวยงามครับ บริเวณเมืองพัทยา ขึ้นมาบนเขานี้ ก็มาไหว้พระกันนะครับ ครับ มาทำบุญไหว้พระขอพรบนเขาสทรนี่นะครับ วันนี้ก็เป็นเทศกาลนะครับ สงกรานต์ ก็มีผู้คนนะครับ เดินทางมาจาก จังหวัดใกล้เคียง หรือเดินทางมาจากต่างจังหวัดหรือในกรุงเทพ ก็ขึ้นมาชมทิวทัศน์ บนเขาสทรนี่นะครับ มาไหว้กรมหลวงชุมพรนะครับ แล้วก็ ไหว้พระครับ อันนี้ก็เป็นเขา พระบาทนะครับ พัทยา ครับ วันนี้รถแยะครับ เพราะเป็นเทศกาลสงกรานต์นะครับ ถึงจะไม่ได้เล่นน้ำนะครับ สาดน้ำกันก็ขึ้นมาไหว้พระกันครับ แล้วก็ขึ้นมาบน จุดชมวิว บนเขาสทรนี่นะครับ ชมความงามครับของเมืองพัทยา บริเวณ ชายหาดนะครับ อันนี้เป็นจุดชมวิวนะครับ ซึ่งท่านจะ ได้เห็นนะครับ ตึกสูงๆนะครับด้านหน้า สิ่งก่อสร้างต่างๆนะ ซึ่งเราจะมองได้จากจุดนี้ครับเป็นจุดชมวิว อยู่บนเขาสทรนะครับ หรือเขาพระตำหนัก ครับเนี่ย ก็ประชาชนผู้คนที่เดินทางขึ้นมาก็มาถ่ายรูปกันเป็นจำนวนมากแหละครับ ส่วนด้านล่างนะครับที่มองเห็นก็เป็นท่าเรือนะครับที่ท่านจะเดินทางไป เที่ยวยังเกาะล้าน ก็มีเรือโดยสารครับพาท่านไปนะครับ อยู่บนนี้เราจะ ได้ชมนะครับเห็น เมืองพัทยานะครับบริเวณกว้างครับ ถ้าท่านมาพัทยานะครับอย่าลืมแวะขึ้นมาเที่ยวบนเขาพระตำหนักหรือเขาสทรแห่งนี้นะครับ มาชมความงามครับ แล้วก็มาไหว้พระขอพรกันนะครับ แล้วก็ยังมีร้านค้าร้านขายครับ ขายของฝากของที่ระลึก แล้วก็ของกิน